ครับก็ถือว่าเป็นสีสันนี่เป็นเพียงขบวน วงโยธวาทิตนะครับเรียกเสียงความสวยงามนะครับตลอดจนในส่วนของเสียงปรบมือได้ดังสนั่นเลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับ
วันนี้เราจะส่งมอบแต่พลังบวกเราจะกำจัดพลังลบนะคะเราจะส่งมอบกำลังใจให้กับผู้ที่เสียสละทั้งกายวาจาใจเสียสละเวลาส่วนตนเพื่ออุทิศเป็นผู้แทนของพวกเราชาวจังหวัดตากนะคะสืบสานประเพณีอันทรงคุณค่าร่วมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีอันทรงคุณค่าของพวกเราสำหรับงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าทุกๆปีครับยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดาครับ อลังการตระการตาสวยสดงดงามครับนี่ครับมีการควงคทาขึ้นมาแล้วนะก็ต้องบอกว่าเป็นสีสันนะครับของขบวนแรกวงโยธวาทิตนะครับนำขบวน
ค่ะ และยังไม่เท่านี้นะคะเดี๋ยวจะติดตามด้วยในส่วนของนะคะที่สัญลักษณ์ที่เราบอกว่าวันนี้คืองานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงและจะมีระบำกระทงสายติดตามขบวนของวงโยธวาทิตมาด้วยเช่นกันนะคะ
เป็นบรรยากาศนะครับของสีสันของการจัดงานในค่ำคืนของพิธีเปิดงานลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2566 นะครับก็เป็นวงดนตรีนะครับที่เรียกว่าวงโยธวาทิตมาผนวกเข้ากับวงกลองยาวครับสีสันของการจัดงานสวยงามเป็นอย่างยิ่งครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกันอีกครั้งครับ
เสียงเพลงแล้วชื่นฉ่ำในหัวใจมากๆเลยนะคะ และนะคะผู้จัดงานและ ความผู้นะคะ
มาแล้วครับ
อย่าลืมยิ้มให้ท่านประธานในพิธีเปิดประเพณีด้วยนะคะ
สวยงามเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับลูกหลานชาวจังหวัดตากครับ
ตากมีความประเพณีค่ะตากบ้านเราตากบ้านฉันนะคะตากมีแต่คนน่ารักและใจดีนะคะเราคนตากรักกันค่ะ มาร่วมจับมือกันนะคะร่วมด้วยช่วยกันในขบวนที่นะคะแต่งชุดตั้งแต่สีขาวนะคะนำโดยนะคะท่านนายกณพลชวนศรีนายกเทศมนตรีเมืองตากค่ะรวมถึง คณะผู้บริหารของท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่านประธานสภาเทศบาลเมืองตากของเราท่านบุญชูวงศ์เจริญค่ะท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองตากท่านสุรศักดิ์ปัตวงศ์และก็ท่านปลัดเทศบาลเมืองตากค่ะว่าที่ร้อยเอกชอบคำนาคและก็มีท่านรองประธานสภาเทศบาลเมืองตากท่านสมชายวงศ์เอียดด้วยนะคะรวมถึงสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตากหัวหน้าส่วน การงานเทศบาลเมืองตากผู้บริหารสถานศึกษาและหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดตากที่ร่วมมือกันแบบบูรณาการวันนี้แต่งชุดปกติขาวร่วมในขบวนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะ
ครับตามต่อ ครับตามต่อกันที่ผู้ถือป้ายสำนักงานกองทุน สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสและเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับตลอดจนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ นี่ครับแล้วก็จะต่อด้วย
ร่วมงานต่างๆนะคะอย่างมากมายค่ะต้องกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
สวยงามเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับเดินมาก็ดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยเครื่องประดับเครื่องเงินนะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับ
ซึ่งขณะนี้ท่านนายกณพลเชรุณภักดีนายกเทศมนตรีเมืองตากก็ขึ้นสู่ประลำพิธีแล้วเพื่อให้การต้อนรับท่านประธานในพิธีและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เมตตาสละเวลาค่ามาร่วมรับชมขบวนแห่นะคะกระทงสายไหลประทีปพันดวงที่สำคัญที่สุดคือขบวนอัญเชิญพระประทีป
ครับและตามต่อด้วย ขบวนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตากนะครับและสภาวัฒนธรรมจังหวัดตากครับโดยมีท่านโกวิท ภกามาศอธิบดี
ไทยด้วยที่เป็นวัฒนธรรมจังหวัดตากและก็ในส่วนของท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดตากด้วยท่าน
กำธรบุญสา
กำธรบุญสานะคะและอีกหลายท่านด้วยกันนะคะค่ะวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันบูรณาการกันเพื่อจังหวัดตากของเราเพื่อผืนแผ่นดินผ้ามหาราชจังหวัดตากของเราด้วยนะคะ
ครับสวยงามนะครับเราบ่งบอกถึงความเป็นวัฒนธรรมนะครับที่ทรงคุณค่าครับ
เป็นการแสดงแบบผ้าไทยผ้าพื้นถิ่นจังหวัดตากตรงนี้นะคะที่เราบอกว่าบูรณาการการเสื้อผ้านั้นงดงามมากๆเลยนะคะค่ะ ค่ะขอความเมตตายกเว้นผู้บริหารผู้ใหญ่นะคะเพื่อขบวนจะสวยงามมีกำลังใจนะคะที่เป็นนักท่องเที่ยวคอยส่งมอบให้กับท่านตลอดสองฝั่งนะคะยาวไปสุดจนกว่าจะสิ้นสุดขบวนด้านใต้เลยทีเดียวนะคะเพื่อริ้วขบวนของเราจะได้สวยงามต่อเนื่องและเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ผสมผสานแบบกลมกลืนเลยทีเดียวค่ะ
ครับนี่คือในส่วนของขบวนนะครับที่เคลื่อนผ่านด้านหน้าอาคารเกียรติคุณครับ และแน่นอนที่สุดนะครับที่ เราเฝ้ารอคอยมานานนะครับในส่วนของขบวนอัญเชิญพระประทีปพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ อันเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่เราทุกคนจะได้รับความเป็นสิริมงคลในการร่วมประกอบพิธีในพิธีเปิดในวันนี้ครับ